แล้วทำไมตัวขนาดโลโก้มันไม่เท่ากัน แล้วเวลาจะแก้ไขหรือว่าจะเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ย ระยะห่างมันก็ไม่เท่ากัน วันนี้ซินจะพาพี่น้องนะคะมาดูวิธีการแก้ไขแบบเบื้องต้นตามประสบการณ์ที่ซินนั้นได้ลองทำแล้วมันได้ผลนะคะ ไปดูวิธีการได้เลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะไปที่งานออกแบบนะคะ ในส่วนนี้ซินมาที่สร้างงานออกแบบเปล่าๆนะคะ เพื่อโพสต์บน Facebook นั่นเองนะคะ มาเลยนะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปที่องค์ประกอบเลยนะคะ นี่นะ ซินจะพาไปที่องค์ประกอบเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้วิธีการใช้งานแบบกันเลย ไปลุยโลดนะคะ โอเค คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่องค์ประกอบแล้วก็ให้เราหาคำว่าซินจะเอาคำว่า Facebook นะคะ Facebook YouTube Instagram อะไรพวกนี้เนาะ Facebook หนึ่งครั้ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะ มันอยู่ข้างขวาเงี้ย คลิกเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะ ให้เขาอยู่แบบนี้ของเขาไปก่อนนะคะ เราก็กลับไปที่เดิมก็คือมาตรงนี้นะคะ กากบาทออก แล้วพิมพ์คำว่า YouTube ต่อนะคะ YouTube เนี่ยตืดนะมามาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ วงกลมไม่เท่ากัน วงกลมไม่เท่ากันนะ ขยายเขาเท่าเท่ากันก่อน โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็กากบาทออก หาคำว่า Instagram ต่อ Instagram คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง อ่าก็จะไม่เหลื่อมล้ำกันสักเท่าไหร่ นี่ ทีนี้ก็ไปหาคำว่า TikTok ต่อ TikTok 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 คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง โอเค ให้เขาเลื่อนขึ้นมาหาเขาน้อยหนึ่ง ปรับให้มันเท่าๆกัน move นะคะ แล้วก็กด Ctrl A ทั้งหมดเลยนะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ TikTok นะคะ แล้วก็กด Ctrl A มันก็จะเป็นแบบว่าครอบทั้งหมดจักรวาลของเขาแล้วนะคะ ให้ทำก่อนที่จะ ก่อนที่เราจะนำข้อความต่างๆ มาทำเป็นภาพพื้นหลัง หรือเป็นภาพเขาเรียกหัวข้อต่างๆนะ ให้ทำก่อนนะ มาส่วนนี้ย่อลงมา ย่อลงมา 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 นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ขยับเขาออกมา หนึ่ง สอง เนี่ย เอาสลับกันสลับกัน Canva เขาจะเหมือนแบบจะมีให้แบบแบบนี้ด้วยเหมือนเหมือนไม้บรรทัดนะคะ ถ้าเรายังว่ามือมันยังไม่ใกล้เคียงกันเราก็ลองขยับไปนะคะ สมมติว่า โอเคก็จะโดยประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สมมติว่าเวลาเราต้องการจะเคลื่อนย้ายทีหนึ่งใช่ไหม พอรูปแบบของเขาอยู่ใน ในแบบเนี้ย เนี่ยพอรูปแบบของเขานะคะอยู่ใน อยู่ในแบบนี้แล้วอะเราต้องการจะเคลื่อนย้ายทีหนึ่งเนี่ยมันมาทีละชิ้นทีละชิ้นแบบเนี้ยทีละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นอะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะทำให้แบบว่า งานเรามันดูแบบ เนี่ยมาแบบเนี้ยมันก็จะแบบ มันไปไม่เท่ากันมันไปไม่ได้ อ่าซินจะมีวิธีการอย่างไรนะคะมาดูกันค่ะ วิธีการของซินมันคือเคล็ดไม่ลับนะแต่ว่าถ้าเราไม่รู้เราก็ทำไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวลีลาแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนสีพื้นหลังก่อนนะคะ ให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ อืมเป็นสีเขียวโอเควิธีการของซินก็คือนะคะซินจะทำการกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ Facebook แล้วก็กดชิปนะคะแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ปุ๊บไปตรงนี้เลยนะทุกคน คำว่ารวมกลุ่มนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รวมกลุ่ม หลังจากนั้นนะคะเวลาเราจะเคลื่อนย้ายเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมมันคือเคล็ดไม่ลับแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ทำไม่เป็นนะคะ เนี่ยทีนี้เราก็เลื่อนมาตรงไหนตรงไหนก็ได้นะคะที่เราต้องการเลยนะ ตรงฝั่งนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขาเนี่ย ไปไหนไม่ ไม่ไม่ต้องไปไหนนะคะคือให้ล็อกอยู่กับที่แล้วนะ ก็คือไปตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยมาแล้วมาแล้วตรงนี้เลยกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อที่จะล็อก เขาก็จะไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้นะคะแล้วก็เวลาเราไปดูในมือถือเนี่ยมันก็จะไม่คลาดเคลื่อนนะคะแล้วแต่มือถือบางรุ่นของของแต่ละคนด้วยนะ อันนี้คือไม่รับประกันนะคะ <laughs> อันนี้ค่ะคือมันจะไม่คลาดเคลื่อน คือเราจะล็อกแบบถ้าเราทำภาพปก YouTube เนี่ยเราจะล็อกไว้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมเราจะไม่เคลื่อนที่แล้วสัญลักษณ์นี้แล้วชื่อช่องของเราเราก็จะไม่ล็อกแล้วนะคะ หมายถึงว่าชื่อช่องของเราเราก็จะไม่ไม่เคลื่อนย้ายแล้วนะคะเราก็ทำแบบนี้ได้เลยนะ อ่าสมมติว่า ซีนพิมพ์คำว่า CinChannel ตรงนี้นะคะ ให้เห็นเป็นตัวอย่างเลยนะคะเผื่อพี่น้องจะมีไอเดีย CinChannel นะคะพิมพ์ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ซินต้องการให้ อยู่ในกลุ่มเดียวกันน่ะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันซินก็กดปลดล็อกก่อนนะคะ แล้วซินก็กด Shift อีกหนึ่งครั้งนะคะ กด Shift แล้วก็กด Shift ตรง CinChannel อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ กด Shift กดกด นะคะแป๊บนึงกด Shift ก็กดตรงนี้ หาฟังก์ชันรวมกลุ่ม ไม่มีนะคะ ยกเลิกการจัดกลุ่มก่อนนะคะทุกคน ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะรวมทั้งโลโก้แล้วก็รวมทั้งชื่อช่องของตัวเอง ไปในตัวนะคะ ให้กดยกเลิกการจัดกลุ่มก่อน แล้วเราก็ทำการทีละขั้นตอนคือกด Shift นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ที่ Facebook แล้วก็กด Shift ก่อนแล้วก็กด Shift อ่ากด Shift นะคะ กด Shift บ่อยมาก นี่ แล้วก็กดคำว่ารวมกลุ่มนะคะ ทีนี้โลโก้ของเรานะคะ ก็แล้วก็ ชื่อช่องก็จะไม่ห่างหายกันไปไหนแล้วนะคะ ก็จะอยู่ด้วยกัน ไปตลอดยาวนาน พี่น้องสามารถที่จะเคลื่อนมาฝั่งขวาก็ได้ ฝั่งซ้ายก็ได้ ถ้ายังไม่ล็อกนะ แต่ว่าถ้าล็อกแล้วนะ มันก็จะไปแบบนี้นะ ถ้าล็อกแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ เวลาเราจะใส่ข้อความอะไร หรือจะใส่รูปภาพอะไรต่างๆ โลโก้ข้างล่างนี้มันก็จะไม่มีการเคลื่อนย้ายหรือว่าหายไปไหนเลยนะคะ เป็นการเขาเรียกว่า ลดความ หงุดหงิดในการที่จะทำโลโก้ช่องของตัวเอง หรือว่า สื่อโซเชียลต่างๆที่ตัวเองนั้นได้ทำลงไปนะคะ ในส่วนนี้นะคะเป็นเคล็ดไม่ลับแต่ถ้าเราไม่รู้ก็ ทำไม่เป็นค่ะ CinChannel นะคะ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรอรับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเทคนิคดีๆในการใช้งาน Canva เบื้องต้นสำหรับมือใหม่อย่างซิน และก็พี่น้องทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะที่ใต้โพสต์นี้ได้เลย หรือว่าจะร่วมแชร์ไอเดียแบ่งปันกับซินได้ทุกเช้านะคะ ที่ทางเพจ Facebook ที่มีชื่อว่า CinChannel นะคะ เวลา หกโมงเช้าถึง หกโมงครึ่ง สามารถไปร่วมแบ่งปันไอเดียกันได้นะคะ